โอเคนะครับผมในที่สุดเราก็กลับมากับ Batman อีกครั้งนะฮะก็จะกลับมากับเกมอื่นทำไมนะทั้ง รู้สึกว่าช่วงนี้ผมจะ cast แต่ Batman นะครับเพราะเอาให้เคลียร์กันนะครับผมอยากรู้เนื้อเรื่องนะครับผม ซึ่งต้องมาติดตรงที่ต้องมาถ่ายนี่แหละ ตอนนี้ผมก็มาถึง ตรงนี้แล้วนะฮะภารกิจของเรา Access the Silver Business GCPD นะ ชื่อเมือง Gotham C นี่อะไรวะ SCPD เพราะว่าของ Gennaro มันก็ใช้ชื่อนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ของ Gotham ของ Gennaro มันเป็นStarling City ใช่ Gotham City Police Department โอเค อันนี้ใช่แล้ว ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยม ปึ๊บลงมาแล้ว โอ้โห เราจะต้องเจอกับอะไรที่เราคาดไม่ถึงแน่นอนเลยนะชั่วโมงนี้ ตรงนี้มันคืออะไร ทำไมมันเป็นสีส้มอย่างงี้ แล้วถ้าเราลอง โอเค ถ้าเราลอง โอ้ระเบิด ลองนี่ ระเบิด ระเบิด มีเวลาด้วยเฮ้ย บุ้ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปลว่า รอดูกันต่อไปครับว่าระเบิด โอ้ fuck
Strange. These are Black Mask's men. Not the kind of guys I'd expect to find running around in the sewers.
โอ้โห เทพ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  มันบอกว่าเจอคนของแบ็กมาร์คที่ไม่น่าจะมาอยู่แถวนี้ได้นะครับผม
Could be worse. At least he sent an expert martial artist to protect us down here.
<laughs> Protect us from what? The rat?
โอ้ย protective from what ใช่ไหม นี่ เปิดเลย เปิดก่อนได้เปรียบ อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
Quickly!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร นี่ อ้าว นี่ <coughs> นี่ คนสุดท้ายเรียบร้อย ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้เหรอ ช่างแม่ง ยังไงต่อเนี่ย โอเค เดี๋ยวผม พอจบภารกิจนี้แล้วเดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมต้องไป ฝึกอะไรให้มันปลดล็อก อัปเกรด เนี่ย ผมรู้ละ อัปเกรดบางอันที่มัน unlock อยู่คือ มันต้องอัพอันก่อนๆหน้านี้ หรือไม่ก็ แบบเนี้ย วิธีได้นี้ก็ต้องเนี่ย rank 3 in Dark Knight System เหมือนให้เราไปฝึกอะไรสักอย่างแหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องช่างแม่ง เราทำภารกิจหลักก่อนนะครับ ภารกิจหลัก ภารกิจรอง ภารกิจรอง ภารกิจเสริมอะไรพวกเนี้ย ค่อยทำทีหลังนะครับผม เนื่องจากที่ผมมาถ่ายเนี่ย คือเพื่อ เล่นเนื้อเรื่องให้รู้ๆไปกันนะครับ แล้วก็กลับมาดูกันใหม่นะครับว่าเนื้อเรื่องตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะ มันก็จะน่าจะ ทางนี้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้มากสุดแล้ว Monster get hit the button open the gate เอ้าขึ้นไปไม่ได้แล้ว
Nah, I already ate. Just tell me how to work this thing.
โอ้ โห
He looks angry.
มาตรงนี้แล้วหวัดดีเพื่อน ปิ้ว
I know I'm... Wait, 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 wait!
นี่พูดมากพูดมากทำไมมันบั๊กหรือเปล่าวะเป็นไรวะ ถ้าผมบินลงไปตรงนั้นจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว เอ้า แต่ทำไมเมื่อกี้มันดึงมาไม่ได้ช่างแม่งนะ ถือว่าเป็นระบบของเกมทำมาบั๊กซึ่งก็เป็นดีกับเราไปนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนั้นเราจะเข้าไปยังไงเนี่ย ขอหน่อยแล้วกันเข้าได้ไหมเนี่ย อ้าว ระบบตัวเกมทำมาอย่างนี้นี่พี่ก็ไม่พอใจนะน้อง เพิ่มขึ้นไปอ่ะอันจ้า จึ๊บปึ๊บ ระเบิดอะไรเต็มโห ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย เฮ้ยแน่ ตรงนี้เหมือนเคยเจอตรงนี้เหมือนเคยเจอ ดึงไม่ได้อีก8รีโมทคลาว รีโมทคลาวไม่ได้ แล้วนี่ให้ปุ่ม อะไร เดี๋ยวก่อนบัก ปุ่มอะไรกดดิ ทำไมกดไม่ได้อะ กดดิ โอเคเมื่อกี้ผมสรุปแล้วมันบั๊กนะครับผม ต้องกดปุ่มเพื่อเปิดประตูเหรอ
Nah, I already ate. Just tell me how to work this thing.
อ๋อเมื่อกี้รู้สึกว่า hit the button to
I know I'm...
open the gate นี่มันมาก่อนแล้วนะครับ
Down there.
มันก็เลยบั๊กความจริงคือมันต้องออกมาตอนเนี้ย hit the button to open the gate เนี่ย gate ไหนวะ Where is gate มันดึงมานี่อ่ะเมื่อกี้ดึงไม่ได้นะฮะ โอเค เปลี่ยนลมนะฮะ แล้วก็ต้องใช้รีโมทคลาว อ่ะผิดยิงปิ้วปิ้ววับขึ้นไป สไลด์นอนเอ้ยสไลเดอร์นะ จะกระตุกเล็กน้อยนี่ตายซะ นายเองเหรอมาสิเข้ามาสิ เนี่ยยังไม่รู้ตัวนะประมาณว่ายังไม่รู้ตัว ไปทางไหนวะเนี่ยโอ้กระตุกกระตุก นี่อะไรอะ แฮกเอลอ่ะ อ๋อเลข6ใช่ไหม ไม่ใช่7 7 6 5 6 5 5 4 3 2 6 7 8 9อะไรวะเลข0โอเค Cryptographic Sequencer นะฮะ ปั๊มป้า ปั๊มแอ็กเซสโอเค อ่านเป็นปั๊มป้าโหจะบ้าตายนั่นไง เราเจอทางเข้าแล้วเราไปทางลัดเลยดีกว่าอ้าวอ้าวเหี้ยเวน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 ไม่ไม่ไม่ no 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 no
Oh, the dumb luck!
สวัสดีเพื่อน เพิ่งเห็นฉันใช่ไหมล่ะ เอาละไปละไป
Little arm work.
หลบได้เหรอ ทำมาเป็นเซียนเหรอหลบ Batman ได้ฮะ I am Batman High Play Stream โอเคเราต้องเดินไปอย่างเท่ๆนะฮะ โอ้ระเบิดระเบิดระเบิดแล้วก็ระเบิด เปิดประตู โอ้อะไรนะเนี่ยสไตล์ Batman นี่มึงก็
Give me another one. How many more we got set?
เซ็ต เราต้องตั้งอีกนานแค่ไหนเราต้องตั้งอีกเยอะแค่ไหนเนี่ยก็จนกว่าหัวหน้าเราจะสั่งให้หยุดแล้วนะ มันติดตั้งอะไรกันวะเดี๋ยวต้องไปดูกันเอ๊ะมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย นี่ไวน์ของปี2ปีของปี1962ใช่ไหมเนี่ยหลังจากลองกินแล้วเป็นรุ่นที่ดูดีใช้ได้เนื่องจากแถวนั้นนะมีการปลูก ผักดอกกุหลาบอะไรพวกนี้ไว้ข้างๆนั่นด้วยนะทำให้มีกลิ่นของดอกกุหลาบเข้ามาติดด้วยทุยแล้ว แดกไม่ได้นะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงตั้งใจฆ่าตัวตายใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมียาฆ่าแมลงด้วย เผลอหยิบผิดขวดขึ้นมานี่ มีเฮฮานะฮะ ล้างส่งเข้าโรงพยาบาลล้างท้องไม่ทันเลยนะฮะ อ๋อรู้ละ มันหมายถึงระเบิดมั้งที่ติดตั้งเนี่ยโอ้โหเต็มแมปเลย ลูกซองนี่ทำไม Batman ไม่ใช้ปืน ไม่เข้าใจ Batman บอกว่ามันอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ให้มาทางนี้ทำไมเนี่ย ไปทางไหนเอ่ย
I'm under the GCPD. Why are Black Mask's men planting explosives here? The cops have always been on his payroll.
มันบอกว่าฉันอยู่ใต้ตึกของ GCPD แต่ทำไมแบ็คแม็กมันถึงอยากระเบิดที่นี่ทิ้งล่ะ เหตุผลเขาท่าฮะ Batman มาเยี่ยมพ่อมึงแล้ว มาเยี่ยมพ่อมึงแล้วนี่ ปึ๊บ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 โอ้ยเหี้ยเอ้ย ปึ๊บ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  โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย นี่ โอ้ยจะบินไม่ได้เลยฉัน ฝากใจไปกับนก ให้ไปตกที่บ้านพ่อ นี่ อะไรนะโอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เยอะไปละ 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 อะไร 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 นี่ก็เล่นจัง นี่ก็เล่นจัง อุ้ย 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 ล้มไป ล้มไป ปึ๊บ ไอตัวนี้ตัวขัดคอมโบเลย ปึ๊บ โอ้ย เชี่ย หยุดหุบปาก มีการเอาหัวไปโขกกับพื้น โอ้โห โอ้ย คอมโบไม่ติดเลย ไปไกลๆ นี่ไม่ติด ไม่ติดคอมโบไอตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ล้มไปซะ ปึ๊บ นี่กดใช้ให้เป็นประโยชน์ หักขานี่ ซาดิสไปละไอ้ Batman เราต้องหักขาเขาเลยเหรอ ถึงกับต้องหักขาเขาเลยยือ เยอะโพ่ง ตรงนี้เหมือนมีแววว่าเราต้องได้สู้กับใครสักคนนะฮะ เขามากันแล้ว หรือว่าเขาติดตั้งกันเสร็จแล้ว โอเค ได้เวลาที่เราต้องตั้งเวลาแล้วสินะ เวลาครับเวจัดการยักษ์ต่อ ล้ม นี่ไอ้ยักษ์มานี่ นี่ โอ้โห DDT รุนแรง รุนแรง เอ้า
The telecom wires you're looking for run right through the chamber you're in.
นึกว่าติด The Chamber UN เฮ้ย ตู้เย็น ตู้เย็นบ้าเลย
Alfred, confirm we now have access to the National Criminal Database.
อ๋อศูนย์ของอาชญากรนะฮะ
Connection confirmed. You can now perform DNA analysis.
ศูนย์ของอาชญากรแห่ง ชาตินะฮะ
I'm also sending over the police file for the Lacey Towers case.
ศูนย์รวม ข้อมูลอาชญากร
This photo is from the day of the murder.
แห่งชาติ
It's a perfect match.
นี่มันตรงกันเลยนี่นะ
DNA tells more of the story.
DNA บอกมากกว่านั้น นะ
But here's something the police overlooked.
แต่มีอย่างหนึ่งที่
Roman Sionis owns the Gotham Merchants Bank.
ตำรวจยัง ไม่ได้มองเห็นคือ ไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นเจ้าของ ธนาคารนะฮะ
And he installed biometric security only he could access.
และเขาติดตั้งระบบป้องกันที่มีแค่เขาเท่านั้นที่สามารถ จัดการกับมันได้ โอเค
Alfred, I have enough information to solve the Lacey Towers case. Here's what happened.
อ๋อ มันบอกว่าฉันมีข้อมูลมากพอที่จะแก้ปัญหาแก้ ข้อข้องใจที่ Lacey Tower เรียบร้อยนะฮะ โอเคเนี่ย มันก็ย้อนเวลาปิ้งเข้ามา ปุ๊บ
By now, Gotham PD thinks Roman Sionis is dead, the casualty of a turf war,
นึกว่าแบ็กมาร์กตายแล้วจากเพนกวินฆ่า
murdered by the Penguin.
ความจริงคือ ยังไง
But I know better.
แต่ฉันรู้มากกว่านั้น
Someone spooked Sionis' girlfriend, so he sent her to his safe house,
อะไรวะ
which was anything but safe. Sionis showed up later, ready for trouble,
แบ็กแม็กมาทีหลัง
and found it.
ต้องการที่จะแบบ
Or so it seemed.
โอ้แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ
Roman's always been paranoid. It's probably why he's lasted this long. He'd sent in a decoy,
อ๋อ ตัวใช้ตัวปลอมฮะ
giving himself the element of surprise.
ตัวจริงอยู่ข้างหลังอ๋อมันล่อตัวปลอมเข้ามา
But it wasn't enough. There was a fight.
มีการสู้ แล้วไอ้เหี้ยที่เนี่ย
Sionis lost.
ไอ้เหี้ย
The killer didn't hesitate to shoot the decoy, but he wanted Roman alive to access the cash stored at the Gotham Merchants Bank.
แคสตอร์ เช่น
With Sionis under control, all that remained was to tie up
โหก็อุตส่าห์
loose ends. But it wasn't the fire that killed Sionis' girlfriend.
แต่นั่นไม่ใช่ แต่ไฟไม่ใช่ที่เป็นสิ่งที่ฆ่าแฟนของแบ็คตัวเนี้ยตัวปลอมของแบ็คมาร์กอะ
What kind of monster forces a man to kill the ones he loves?
ปรากฏว่าแบ็คมาร์กเป็นคนฆ่าแฟน
The Joker.
ของเขาเองครับ
He's the shadow I've been chasing. And now I know where he's going next.
โจ๊กเกอร์ อ๋อ Joker เป็น
Gotham Merchants Bank.
คน พาตัวแบ็คมาร์กไปนะฮะแปลว่า
Alfred, see if you can find any information on someone named the Joker.
The Joker
Searching now, sir. There doesn't seem to be anything coming up. What do you know about him?
Not much, but he's taken Black Mask hostage.
Hostage? So Sionis isn't dead?
เดี๋ยวผมจะ อธิบายตอนหลังนะ
I don't think so.
ผมขี้ เกียจแปลตามนะ
From what I can tell, he's worth more to the Joker alive. The Joker wants to use him to break into the Gotham Merchants Bank. I'm on my way there now.
มันบอกว่า ตามหาข้อมูลของคนที่ชื่อ Joker แล้วอัลเฟรดบอกว่าไม่มีข้อมูลนะฮะ แล้วอัลเฟรดถามว่าทำไม Batman ก็ตอบไปว่ามันเอาตัวแบ็กมาร์กไปเป็นตัวประกัน ซีโอนิกอะไรเนี่ยนะฮะชื่อมันชื่อแบ็กมาร์กอัลเฟรดก็ถามต่อว่าฮะแบ็กมาร์กยังไม่ตายเหรอ ใช่ยังไม่ตายนะฮะโอเคใช้ความสรุปหลักก็ประมาณนี้ ทางเยอะจังเว้ย นี่อะไรอ่ะ เหมือนมีอะไรที่เราสามารถทำได้อยู่นะฮะ Disruptor ไม่ได้ช่างแม่งครับ เอา เอา อ๋อเอา อ๋อทางนี้ ก็งงนะงงเล็กๆน้อยๆนะครับ อ้าว ปีนปีนปีนโอ้โหโอ้โหหมุนตัว แค่ปีนบันไดมันยังต้องเวอร์ขนาดนี้ Batman fuck you
You are very cordially,
Cordially, cordially, you are very cordially invited to a party.
And it will be a grand affair.
Grand affair. Grand affair. And it will be a grand affair hosted by the Hatter.
What the hell is that?
We do hope that you can come.
Hatter.
You can come. You can come. We do hope that you can come to share in all the joy.
ไอพวก นี้มันร้องเพลง ประมาณว่า เราโดนเชิญไปปาร์ตี้นะฮะ โดย Hatter
Greetings and salutations, Batman.
ซึ่งไอ Mad Hatter เนี่ยมันคือ
I'm Derek Kedge, inventor, entrepreneur, and part-time haberdasher.
พูดมากว่ะเร็วๆดิ Mad Hatter ก็
You must be wondering why it is I sought you out.
คือ คล้ายๆพวก Scarecrow อะไรพวกนั้นนะ
Well,
ฮะคล้ายๆพวกเพน
I have an employment opportunity I'd like to discuss with you.
ไอ คล้ายๆแบบ Riddler นะฮะ
Please, if you can hear this, he's going.
เธอเขากำลังจะ
Oh, don't mind Alice, poor dear. Her mind is all aflutter, and who can blame her after all she's been through?
ไม่เป็นไรอลิส ไอตัวนี้ก็คือมันจะ บ้า
But I'll have her right as rain soon enough.
ว่าตัวเอง เป็นไอ้
Don't you worry about that.
Mad Hatter ใน Alice in Wonderland นะฮะ View most wanted page ไม่ เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยนะ แล้วทางออกทางไหนวะ โอเค 0จำเลขได้แล้วครับจำเลขได้ Head Hat Hatser What the fuck Hat Shop โอเค ร้านขายหมวก ไอ้สัส เยอะ GCPD โอ้โห ทำไม Batman ไม่สมจริงเลยมีแต่โจร มีแต่โจร ซึ่งโจรอยู่บนตึกตำรวจ What the fuck ตำรวจไม่ทำงานกันหรือไงเนี่ย ล้างรถก็ไม่จะล้าง โอ้โห อะไรเนี่ย เมืองนี้ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆเลยนะ เฮ้ย ภาคนี้มันมี Arkham หรือยังวะ หรือว่ามีแต่กอทแธมอยู่ น่าจะมี Arkham แล้วนะฮะ Arkham นะ จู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 โอเค เรียบร้อยไปแล้วนะครับ สิ่งเหี้ยอะไรวะ
I need any unassigned unit for special assignment.
โอ้ เดี๋ยวนะ
Stand by.
ผมกำลังจะพูดเลยว่าสำหรับวันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ แต่ยังไม่ใช่เวลานะ ทำอะไรพวกเขาอ่ะ ทำอะไรกันทำอะไรกัน ปึ๊บ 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 นี่ ไอ้เหี้ย หุบปาก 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 เก็บรถตูนมึงไว้ขี้เถอะ นี่
How would you like a
หุบตูด
plate of fish?
หุบแขน โอ้เหี้ยอะไรก็หุบไปเถอะไอ้สัตว์ ดู5 ปีบนเกาะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว Batman มันฝึกมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับ5 ปีบนเกาะแบบโอลิเวอร์นะ โอ้โห โอ้โห Batman มึงใช่คนไหมเนี่ย นี่สะดุดขาตาย นะสะดุดขาตายนะ
I gotta get out of this damn city.
Criminal ฉันรู้สึกว่าฉันต้องออกจากไอเมืองหาเหวนี่แล้วนะครับ โอเคนะ เจอกันคลิปหน้าครับพอหลังจากที่ผม part ที่แล้วนะ ผม รู้สึกว่า นานเกินไปนะผมถ่ายไว้นานมากอ่ะ อุ๊ย ไม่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  คือผมถ่ายไว้นานมากแล้วแบบ มันดูอีทีเสียเวลาตัดต่อมากนะฮะ มันจะเสียเวลาตัดต่อ ผมไม่ค่อยอยากจะตัดต่อสักเท่าไหร่นะ เงียบ ไม่พูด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 ไม่ดีไม่ดี โอเค ก็จะกระตุกเล็กน้อย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ลอง knock out smash เลยไหมฮะ ไม่เอาดีกว่านะครับ รีบนับเร็ว โอเค โอเค ขึ้นไป จัดการไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนนะฮะ แล้วค่อยตัดจบนะครับ หลังจากประสบการณ์ของผมบอกว่า อยู่ข้างล่างมันมองไม่เห็นข้างบนหรอกบอกแล้ว <laughs> ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยไปอีกคนหนึ่ง เรียบร้อยครับ โอเคครับ เจอกัน part หน้า part หน้า สวัสดีหรือยังว่าสวัสดี achievement ที่อะไร unlock มา เดี๋ยวไปดูนะ สวัสดี นะครับผม